ถ้าหากเธอเบื่อกับชีวิตก็ปล่อยให้ตามสบายอย่าปล่อยให้ใจมันเหนื่อยล้าถ้าหนักก็พักกันไป อยู่กับทะเลสายลมภูเขาที่กว้างใหญ่ไม่ต้องกลัว on tour กับชีวิตไปด้วยกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้อยู่กับผมต้อมธนากรปราชุมสอนครับอยู่กับรายการนี้เลยรายการ TOPTV ฮะเราเปลี่ยนรูปแบบโฉมรายการใหม่เร็วๆนี้ได้เจอกันนะฮะนี่ก็คือช่วงแรกของรายการเราช่วงที่เรียกว่าท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับ TOPTV นั่นเองฮะเป็นรายการที่จะพาคุณนะฮะไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยอย่างที่ชื่อช่วงของเราบอกนะฮะและก็แน่นอนฮะเร็วๆนี้เจอกับช่วงต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงของดนตรีกีฬาหนังสั้นนะครับรวมทั้งเกี่ยวกับการทำอาหารด้วยนะใครสนใจในการทำอาหารหรือว่ากีฬาดนตรีเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะฮะและวันนี้แน่นอนฮะท่องเที่ยวทั่วไทยเราจะไปจังหวัดอะไรนะฮะวันนี้เราไปชมไฮไลท์กันก่อนครับ
ถ้าหากเธอเบื่อกับชีวิตก็ปล่อยให้ตามสบายอย่าปล่อยให้ใจมันเหนื่อยล้าถ้าหนักก็พักกันไป อยู่กับทะเลสายลมภูเขาที่กว้างใหญ่ไม่ต้องกลัว on tour กับชีวิตไปด้วยกัน
เป็นยังไงบ้างฮะกับไฮไลท์ของเรานะฮะใครที่ดูอยู่ก็น่าจะพอจะรู้แล้วว่านะเป็นจังหวัดอะไรแน่นอนฮะจังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้งนะฮะใครที่อยากจะเที่ยวแล้วอะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะไปราชบุรีกันเลย
ถ้าหากเธอเบื่อกับชีวิตก็ปล่อยให้ตามสบายอย่าปล่อยให้ใจมันเหนื่อยล้าถ้าหนักก็พักกันไป อยู่กับทะเลสายลมภูเขาที่กว้างใหญ่ไม่ต้องกลัว on tour กับชีวิตไปด้วยกัน
อีกหนึ่งที่ของสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีฮะนั่นก็คือน้ำตกเก้าชั้นหรือเก้าโจรเก้ากระโจนนั่นเองฮะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยผากหมู่เจ็ดตำบลผาพึ่งเลยจากทานน้ำร้อนบ่อคลึงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เป็นน้ำตกขนาดกลางมีความสูงทั้งหมด เก้า ชั้น ตกจากผาสูงชันกลางหุบเขามีน้ำตลอดปี ปริมาณน้ำนี่จะมากจากชั้นบนๆลงมาด้านล่างนะฮะ บริเวณหินน้ำตกนะฮะเป็นหินแกรนิต แต่เดิมเนี่ยที่รู้จักกันมาเนี่ยเฉพาะกลุ่มชาวกะเหรี่ยงเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่นั้นมาก่อนนะฮะ ต่อมาบริษัทต่างชาติเข้ามาสัมปทานเหมืองแร่ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ฮะ ต่อมาเมื่อหมดสัมปทาน ทางอำเภอและกลุ่มองค์กรท้องถิ่นจึงได้เข้ามาดูแลพื้นที่นั่นเองนะครับ
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got seven women on my mind. Four that wanna own me, two that wanna stone me. One says she's a friend of mine.
สำหรับการเดินทางไปที่น้ำตกเก้ากระโจนนะครับ ก็เดินทางง่ายๆเลยฮะ ก็คือการเดินทางไปที่ลานจอดรถนะครับ จากลานจอดรถเดินเท้าต่อไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ถึงบริเวณน้ำตกชั้นล่างนะฮะ ซึ่งสามารถเดินเท้าขึ้นไปถึงชั้นสุดท้ายในระยะประมาณ สอง กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ โอ้นานพอสมควรนะครับ หากเข้าชมรถยนต์รถตู้รถปิกอัพคันละ ยี่สิบ บาท แต่ส่วนรถบัสนี่จัดไปเลย หนึ่งร้อย บาทครับ
Well, I'm standing on a corner in Winslow, Arizona, and such a fine sight to see. It's a girl, my lord, in a flatbed Ford, slowing down to take a look at me. Come on, baby, don't say maybe. I gotta know if your sweet love is gonna save me. We may lose and we may win, but we will never be here again. So open up, I'm climbing in. So take it easy.
Your own wheels make you crazy. Come on, baby, don't say maybe. I gotta know if your sweet love is gonna save me.
ถ้าหากเธอเบื่อกับชีวิตก็ปล่อยให้ตามสบายอย่าปล่อยให้ใจมันเหนื่อยล้าถ้าหนักก็พักกันไป อยู่กับทะเลสายลมภูเขาที่กว้างใหญ่ไม่ต้องกลัว on tour กับชีวิตไปด้วยกัน
มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ของจังหวัดราชบุรีฮะนั่นก็คือธารน้ำร้อนบ่อคลึง เป็นบ่อแช่น้ำแร่ของเอกชนที่นำแร่ร้อนธรรมชาติที่มีต้นกำเนิดจากสายน้ำไหลผ่านกรวดหินดินทรายใต้พื้นผิวโลกที่ร้อนจัดครับแล้วก็ไหลเป็นธารน้ำร้อนขนาดเล็กออกมาจากซอกหินทางเชิงเขาตะนาวศรีครับ บ่อคลึงเป็นลำธารน้ำร้อนเล็กๆมีน้ำไหลอยู่ตลอดปีนะฮะแล้วก็ไม่มีแร่ธาตุที่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง น้ำไหลซึมออกจากตาน้ำใต้ดินไม่ขาดสายเลยฮะแม้ว่าในฤดูแล้งจะมีน้ำน้อยแต่ก็ไม่เคยถึงแห้งเลยนะฮะ มีก้อนหินใหญ่เล็กเรียงรายตามร่องน้ำตลอดทางประมาณสามร้อยเมตรเป็นน้ำร้อนบริสุทธิ์น้ำร้อนนี่เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียสหรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบหก องศาฟาเรนไฮต์ครับ ธารน้ำร้อนบ่อคลึงตั้งอยู่บริเวณเหมืองแร่ของบริษัทราชบุรีเหมืองแร่และเกษตรกรรมจำกัดอำเภอห้วยผากหมู่ที่เจ็ดตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีห่างจากตัวเมืองประมาณเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรครับโอ้โห ธารน้ำร้อนบ่อคลึงเป็นของเอกชนผู้ค้นพบคือนายประยูรโมนยกุลครับแล้วก็ผู้ดูแลที่นี่คือลูกหลานของคุณประยูรนะครับ แล้วก็ที่ดินกรรมสิทธิ์ส่วนนี้นะฮะได้การปรับปรุงบริเวณสร้างอำนวยความสะอ่าสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะกับการพักผ่อนซึ่งเป็นการต่อท่อน้ำร้อนลงมาจากด้านบนนะฮะลงมาที่สระด้านล่างครับ สระธรรมชาตินะครับเป็นสระดินที่ไม่มีหลังคาปกคลุมโรยด้วยกรวดและก็หิน น้ำตื้นระดับแค่เอวเท่านั้นนะฮะอุณหภูมิของน้ำก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเหมาะการลงไปแช่สบายๆ แต่อาจจะไม่เป็นส่วนตัวสักเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ มาถึงส่วนของสระกระเบื้องนะฮะเป็นสระแช่น้ำอุ่นนะมีขนาดเล็กกว่าสระดินนะครับลักษณะเป็นสระกลมๆเหมือนสระว่ายน้ำเด็กและระดับน้ำนี่อยู่ประมาณหกสิบเซนติเมตรครับสำหรับนั่งสบายๆชิลๆนะฮะน้ำไม่ร้อนจัดเหมาะกับการแช่อุณหภูมิประมาณห้าสิบหกองศาเซลเซียสน้ำแร่ที่นี่นะฮะไม่ต้องห่วงเลยไม่มีกลิ่นฉุนนะฮะใครที่ไม่อยากลงไปแช่สระรวมนะฮะเราก็มีห้องตักแช่นะฮะตักเสร็จแล้วก็เอาไปแช่นะอุณหภูมิก็สบายๆห้าสิบหกองศาเหมือนกันนะฮะประมาณห้าสิบเมตรจากที่เก็บเงินทางเข้าห้าบาทจะแยกเป็นสามแยกนะฮะจะเป็นสามแยกขวามือเป็นร้านอาหารขายไก่ย่างส้มตำอาหารตามสั่งต่างๆนะฮะแล้วก็เป็นจุดจำหน่ายบัตรเข้าบ่อน้ำร้อนร้านอาหารในลำธารบ่อเครึงนี้นะฮะเน้นขายอาหารอีสานไก่ย่างส้มตำนะฮะ ใครที่ไม่เคยชิมต้องไปโดนนะฮะผมเนี่ยไปชิมมาแล้วรสชาติอร่อยราคาไม่แพงนะครับ
มาทานอาหารที่นี่อย่าลืมแวะร้านลุงมีชัยไก่อบหมกเลียนะคะ อร่อยมากๆ
เมื่อถึงบริเวณสามแยกนี้ฮะ ซ้ายมือคือทางจุดไปลำธารน้ำร้อนซึ่งอยู่ห่างจากสระน้ำร้อนไปอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะสามารถเดินไปสำรวจตาน้ำร้อนบริเวณน้ำไหลซึมออกจากพื้นทรายได้บริเวณต้นน้ำที่มีอุณหภูมิประมาณหกสิบองศาเซลเซียสนะฮะซึ่งจุดต้นน้ำเนี่ยเป็นตาน้ำผุดออกมาจากใต้ดินซึ่งเป็นจุดที่มีอุณหภูมิสูงสุดนะฮะจุดนี้ไม่อนุญาตให้ลงไปแช่เนื่องจากบริเวณน้ำจากแหล่งนี้ที่ไหลชาวบ้านนะฮะบริเวณนั้นซึมเนี่ยเขาใช้ดับใช้ดื่มใช้กินด้วยนะฮะเราอย่าไปแย่งเขาใช้นะมันจะสกปรกนะครับ การอาบน้ำแร่นะฮะเหมือนกับการได้อบไอน้ำในตัวนะฮะช่วยให้บริเวณของร่างกายของเรานะมีการไหลเวียนของโลหิตได้ดีขึ้นนะครับสร้างเสริมความสดชื่นกระปี้กระเป๋าช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึงให้ให้คลายออกมานะครับ ค่าธรรมเนียมของที่นี่นะฮะทานน้ำร้อนบ่อคลึงเสียเงินคนละห้าบาทเพื่อค่าปรับปรุงนะฮะอัตราบริการอาบน้ำแร่นะคนไทยเนี่ยถ้าสระกระเบื้องผู้ใหญ่นี่ห้าสิบบาทเด็กสามสิบบาทนะฮะค่าบริการสระธรรมชาติหรือว่าสระดินเนี่ยผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กสิบบาทนะถ้าชาวต่างชาติเนี่ยถ้าเป็นสระกระเบื้องนี่แปดสิบเด็กห้าสิบนะครับถ้าสระธรรมชาติเนี่ย ฝรั่งนี่ผู้ใหญ่แปดสิบเด็กห้าสิบเช่นกันนะฮะเวลาเวลาเปิดทำการนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดเวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็นครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่เปิดแปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียวครับ สำหรับการเดินทางมาทานน้ำร้อนบ่อคลึงตั้งอยู่ที่บ้านห้วยผากหมู่ที่เจ็ดตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณ เจ็ดสิบสี่กิโลเมตรนะฮะเป็นทางลาดยางตลอดเส้นทางนะทางสะดวกสบายนะฮะจากกรุงเทพเนี่ยระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลใช้ถนนเพชรเกษมนะครับหรือว่าใช้ถนนสายปิ่นเกล้านครชัยศรีก็ได้นะฮะไปทางจังหวัดนครปฐมจากนั้นตรงไปสู่จังหวัดราชบุรีนะครับออกเดินทางตามถนนหมายเลขสามศูนย์แปดเจ็ด ผ่านตัวอำเภอสวนผึ้งนะครับแล้วก็ที่ว่าการอำเภอสวนผึ้ง ผ่านทางแยกซ้ายมือ เขาโป่งยุบข้ามสะพาน แม่น้ำพาชีนะครับจากตัวอำเภอสวนผึ้งเนี่ย ไปทางน้ำตกเก้าโจรประมาณห้ากิโลเมตรจากนั้นก็พบแยกเลี้ยวซ้ายที่ซอยข้างภูผาผึ้งระยะทางอีกสิบกิโลเมตรถึงสามแยกป้อมตำรวจเลี้ยวซ้ายผ่านสถานีอนามัยห้วยผากถึงลำธารน้ำร้อนบ่อคึงซึ่งทางด้านซ้ายมือต้องเลี้ยวรถเข้าไปอีกประมาณยี่สิบเมตรนะฮะใกล้ถึงแล้วนะครับใครที่อยากไปก็อย่าลืมโอ้ยอาบน้ำอุ่นๆนะในฤดูหนาวนี่สภาพเหมือนอยู่นะ โคนภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะฮะใครอยากไปนี่เลยฮะธารน้ำร้อนบ่อคลึง
ถ้าหากเธอเบื่อกับชีวิตก็ปล่อยให้ตามสบายอย่าปล่อยให้ใจมันเหนื่อยล้าถ้าหนักก็พักกันไป อยู่กับทะเลสายลมภูเขาที่กว้างใหญ่ไม่ต้องกลัว on tour กับชีวิตไปด้วยกัน
มาอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจของจังหวัดราชบุรีฮะนั่นก็คือถ้ำเขาบิน ตั้งอยู่ที่ตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ถนนลาดยางตลอดจนถึงหน้าถ้ำเลยนะฮะการเดินทางไม่ลำบากมากนักนะครับ แล้วก็ถ้ำนี่ก็ไม่สูงมากนะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยใครที่พาครอบครัวใหญ่ๆที่มีลูกเด็กเล็กแดงหรือผู้สูงอายุก็สามารถไปได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจภายในถ้ำเขาบินก็คือบรรดาหินงอกหินย้อยต่างๆ ซึ่งเกิดเป็นรูปร่างต่างๆ หลากหลายมากมายที่สวยงามฮะ อาจจะแสบตาระยิบระยับกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าไฟฉายที่เข้ามาในถ้ำเนี่ย เวลาส่องไปแล้วเนี่ยจะเป็นสีขาวนวล มีสีแดง สีเขียว สีฟ้า ทำให้บรรยากาศข้างในแปลกตากว่าถ้ำอื่นๆที่เคยเห็นมานะครับ
Oh, I can't take another heartache, though you say you're my friend. I'm at my wit's end. You say your love is bona fide, but that don't coincide with the things that you do. And when I ask you to be nice, you say you gotta be cruel to be kind in the right measure. Cruel to be kind, it's a very good sign. Cruel to be kind means that I love you, baby. You gotta be cruel to be kind.
ส่วนชื่อถ้ำเขาบินมาจากหินงอกหินย้อยรูปคล้ายพญาอินทรีกางปีกภายในถ้ำนั่นเองครับ และภายในถ้ำเขาบินนี้นะครับ ตลอดเส้นทางเข้าเนี่ยจนถึงข้างในเนี่ยจะลึกประมาณ ห้าร้อย เมตร จัดระเบียบเส้นทางเอาไว้ให้ชมอย่างสวยงามเรียบร้อยเลยทีเดียว มีป้ายบอกทางเข้าบอกทางออก เดินทางเข้าไปในตามที่เขาบอกเนี่ยนะฮะ ก็จะเดินครบ แปด คูหาที่มีนั่นก็คือเทวสถาน โถงอคันตุกะ ทานอโนดาต สกุลชาติคูหา เทวสภาสโมสร กินนอนทัศนา พฤกษาหิมพานต์และอุทยานทวยเทพ แต่ละคูหาจะมีเอกลักษณ์เด่นๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมจินตนาการต่างๆของคูหานั้นๆนะฮะ แต่สภาพอากาศข้างในจะอบอ้าวพอสมควรนะฮะ ถ้าเดินผ่านเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ถ้าชมรายละเอียดมากขึ้นจะใช้เวลามากกว่านั้นนะฮะ อาจต้องถือพัดเล็กๆ หรือว่าพัดลมมือติดไปด้วยนะฮะ เพราะว่าด้านในนี่ค่อนข้างอบอ้าวพอสมควร เพราะว่ามันเป็นถ้ำที่มีอากาศไหลผ่านได้ไม่มากนะครับ
Oh, I can't take another heartache, though you say you're my friend. I'm at my wit's end. You say your love is bona fide, but that don't coincide with the things that you do. And when I ask you to be nice, you say you gotta be cruel to be kind in the right measure. Cruel to be kind, it's a very good sign. Cruel to be kind means that I love you, baby. You gotta be cruel to be kind. Well, I do my best to understand, dear, but you still mystify, and I wanna know why. I pick myself up off the ground to have you knock me back down
การเดินทางชมถ้ำเขาบิน
again.
นั้นหากต้องการรายละเอียดมากขึ้นสามารถขอรับเอกสารที่ซุ้มตรวจบัตรก่อนก็ได้นะครับ หรือใช้บริการไกด์นำเที่ยวเข้าไปในถ้ำเดินทางอีกหนึ่งทางเลือก โดยปกติภายในถ้ำจะมีไฟส่องสว่างพอสมควรอยู่แล้วนะฮะ แต่หากต้องการความมั่นใจมากขึ้น สามารถใช้ไฟฉายจากเจ้าหน้าที่ถือซุ้มบัตรนะครับนำเข้าไปได้ด้วยนะฮะ ค่าบริการประมาณ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาท ส่วนค่าเข้าชมถ้ำผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบ เด็กคนละ สิบ บาทเท่านั้นนะฮะ เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น ส่วนเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องห่วงเลย แปดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ การเดินทางนะครับ ถ้ำเขาบินอยู่ห่างจากจังหวัดไปตามถนนหมายเลข สามศูนย์แปดเจ็ด นั่นคือสายราชบุรีจอมบึงสวนผึ้งนั่นเองนะฮะ ระยะทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร บริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบ จะมีทางแยกซ้ายมือไปประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรครับ
I pick myself up off the ground to have you knock me back down again and again. And when I ask you to explain, you say you gotta be cruel to be kind in the right Cruel to be kind, it's a very good sign. Cruel to be kind means that I.
ครับนี่ก็คืออำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะฮะไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลไปจากพัทยาเท่าไหร่นะฮะใครที่อยากไปเที่ยวอย่าลืมแล้วกันนะฮะพักผ่อนอย่างนี้นะฮะพาครอบครัวไปสูดอากาศด้านนอกจังหวัดบ้างนะฮะจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะฮะวันนี้รายการของเราเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะฮะยังไงก็อย่าลืมติดตามช่วงรายการต่างๆของเรานะฮะนี่คือหนึ่งช่วงที่น่าสนใจที่สุดของ TOPTV นะฮะท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับ TOPTV เดี๋ยววันนี้เราจะทิ้งท้ายกับคลิปสนุกๆจาก YouTube นะฮะใครที่ชอบคลิปมันๆสนุกๆต้องติดตามอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะวันนี้ผมต้อมธนากรประชุมสอนกับรายการ TOPTV ในช่วงนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับ TOPTV ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ